อาจารย์กิติศักดิ์ นะเป็นเลขาเจ้าหน้าจังหวัดกระบี่ นะเมื่อก่อนท่านเป็นเลขาเจ้าหน้าจังหวัดพะเยานะ เคยมาอบรมเด็กช่วยกันอยู่นี่เมื่อก่อน นะกับหลวงพ่ออมรเราเนี่ย ท่านนี้ย้ายกลับบ้านแล้วมั้งนะไปอยู่กระบี่ โทรมาก็ตกใจใครวะเนี่ย <laughs> มาจากภาคใต้เนี่ยใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ย นะเพราะว่า ติดต่อที่โยมวันทิพย์ไว้ แล้วก็เป็นกลายเป็นว่า อะไรก็ไม่ได้จัดเตรียมไว้ให้สักอย่างกุตงกุฏิศาลาอะไรไม่ได้ถูสักอย่าง นะ นอนกันแบบเลอะๆกันเนี่ยนะมีความรู้สึกว่า อายอายพระอาคันตุกะเหมือนกัน เวลาเราไป พักที่ไหนเนาะ ถ้า ได้รับการ ไม่ได้รับการสนใจดูแลเนี่ยเราก็จะรู้สึก ไม่ไม่ประทับใจ นะไม่ว่าจะไปที่ไหนเมื่อก่อนเคย สมัยยังไม่ได้อยู่พิษโลกจะไปอุดร นะมันมืดก่อนก็เลยแวะพักที่พิษโลก นะ สมัยนั้นหลวงพ่อเจ้าวัดวัดท่ามาปางก็ พอเข้าไปกราบท่านขอแวะพักหนึ่งคืน ท่านก็บอกมีกรดมาไหม ถ้ามีกรดไม่รับอ้าว ให้เราก็งงๆ จะคงจะเคยมีพระประมาณว่าพระธุดงค์มาขโมยของท่านยังไงก็ไม่รู้ นะดีแต่ว่าเอากรดไว้ ไว้นอกกุฏิวางไว้ข้างนอก นะท่านไม่เห็นก็เลยให้พักแล้วก็ไปพักอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้ที่ ร้อนมากคันมากก็ไม่มีการปัดกวาดเช็ดถูนะ นะ เกิดนอนงั้นนะนอนก็ไม่ค่อยจะหลับเพราะมันคัน ผ่านไปคืนแล้วก็ไม่ประทับใจมีความรู้สึก รังเกียจมาเออ บางทีเราไปขอแวะพักเนี่ยแค่แวบเดียวเนี่ยมันไป สร้างความประทับใจอะไรก็ได้นะ เออ ไปสร้างรอยด่างอะไรขึ้นมาในใจก็ได้เป็นอย่างนั้น เพราะในการปฏิสันถานเนี่ย นะพระเจ้าทรงเน้น นะการปฏิสันถานต้อนรับแขกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นะจะเป็นขอทานมาก็ต้อนรับ นะเป็นพระราชามาก็ต้อนรับนะ จะเป็นขี้ทูดกุดถังมาจากไหนก็ต้อนรับนะ นะท่านต้อนรับอย่างนั้น นี่ถ้าเราสามารถที่จะจัดเตรียมอะไรไว้ให้เหมาะสมได้สะอาดสะอ้าน นะมันก็จะเป็นอานิสงส์แก่เรานะเวลาเราไป บางครั้งมันจำเป็นต้องไปพักที่โน่นที่นี่เนี่ย นะมันได้ไปอยู่ในที่ที่เป็นสัปปายะ นะ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่มีเรื่องพวกนี้นะเวลาเราไปแวะพักที่ไหนก็มักจะไม่ได้รับการดูแลใจใส่เท่าที่ควร อันนี้เป็นเรื่องของ ของบุญเก่าเราด้วยเหมือนกันนะเรื่องปฏิสันถาน เคยดูตัวเองเมื่อก่อนเนาะสมัยไปเรียนบาลี อยู่วัดเก่าโบราณที่จังหวัดชลบุรีนะ ที่หนองมน เวลา มีธุระอะไรออกไปนอกวัดจะต้องแวะฉันเพล ตามร้านอาหารเนี่ย ต้องจ่ายตังค์ตามปกตินะในขณะที่เพื่อนกัน ที่ไปด้วยกันหรือแม้กระทั่งไปคนละที่อะไรก็แล้วแต่ ท่านกลับมาก็มักจะมาเล่าให้ฟังว่าโยมถวายฟรี ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เก็บตังค์ร้านข้าวไม่เก็บตังค์อะไรเงี้ย นะแล้วก็มักจะเห็นท่านได้รับการถวายฟรีๆงั้นอยู่อยู่เสมอ นะบางองค์ก็ยิ่งกว่านั้นอีกนะอยากได้อะไรยิ่งก็มีโยมมาถวายอะไรเงี้ย ก็มองว่าเออเรานี่ไม่มีบุญเก่า นะบุญเก่าพวกนี้ไม่ค่อยมี นะจนกระทั่งพอเริ่มทำ ใหม่ๆทำก็เสียดายนะทำบุญบ่อยๆเข้าบ่อยเข้ามันเริ่มชิน นะ ชินเป็นยังไงมันไม่รู้สึกเสียดายทำแล้วแล้วไปทำแล้วจบแค่นั้น นะทำบ่อยจนชิน ช่วงหลังนี่สังเกตดูว่าถ้าเข้าไปร้านอาหารไหนโยมถวายทุกที่ บางทีโยมไปด้วยโยมประชุมไปด้วยอย่างเงี้ยวันนั้นไปแวะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไม่รู้นะข้างธนาคาร นะ ในช่วงนั้นยังฉันสองมื้ออยู่นะไม่ได้ฉันมื้อเดียว นะพอแวะ เสร็จปุ๊บโยมถวายแม้กระทั่งกับทายกที่ไปด้วยนะ บอกถวายนะถวายพระด้วยถวายโยมที่ไปกับพระด้วย <laughs> อะไรเงี้ยก็มองว่าเออ บุญบุญชักจะมีขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว นะสังเกตตัวเองนะ บุญชักจะมีขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว นะจะไปไหนมาไหนเออรู้สึกว่าได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นแม้ จะไม่เป็นที่รู้จักก็ตามนะ และที่สำคัญก็คือไอ้ สิบนิ้ว ของเรานี่แหละ จะไปที่ไหนประนมมือไว้ก่อน นะประนมมือไว้ก่อน วัดไหนก็ช่างเขาจะพรรษามากพรรษาน้อยกว่าไม่เกี่ยว ให้ความเคารพเจ้าของสถานที่ นะบางทีไปเห็นนะพระวิทยากรไปจัดอบรมวัดโน้นวัดนี้ มาวัดวังหินไปหาเจ้าวาดยังไม่ไปเลยนะไม่ยอมทักทายพระในวัด แต่อย่างนี้ถ้าเจอของแข็งหน่อยตายเลยกูไม่เปิดเครื่องขยายให้ก็ตายแล้ว นะแกล้งยกคัดเอาลงจบละจะเก่งมาจากไหนก็ตายอย่างเงี้ย นะเพราะในการ อ่อนน้อม นะเวลามีพระอาคันตุกะมาให้การต้อนรับให้ความเคารพนบนอบ นะหรือเราไปวัดไหนก็ตามให้ความเคารพเขาจะมีอุปนิสัยใจคออะไรเรื่องของเขา หน้าที่ของเราคือ นะทำหน้าที่ ของตัวเองนั่นแหละนะ อยากได้การ เคารพเราก็ต้องเคารพเขาก่อนอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะถ้าเราสามารถได้ทำงี้ได้ก็ดี นะอย่างพระเวลาไปเจอ คนต่างศาสนาอย่างเงี้ยนะ นะถ้าเขาอายุมากกว่าก็ยกมือไหว้นั่นเอง นะอย่างพระ อย่างหลวงพ่อสนองเล่าให้ฟังเวลาท่านไปปักใต้เวลาเจอ นะพวกอิสลามที่เขาอายุมากกว่าท่านก็ยกมือไหว้ก่อนเพราะถือว่า นะคนละศาสนาก็ไม่ได้ให้ความเคารพพระอะไรอย่างนั้นไม่เหมือนชาวพุทธเราที่ห้ามพระรับไหว้ฆราวาสเงี้ยนะ ที่จริงก็ไม่ได้ห้ามหรอกนะแต่ว่า ไม่ควรนะ นะเป็นถือว่าเป็นวัฒนธรรมแบบนี้มานานแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไปต่างศาสนาล่ะ นะ ก็ไหว้ นะเขาแก่กว่าก็ยกมือไหว้แต่เขาอ่อนกว่าเขาไหว้ก่อนเราก็รับไหว้นะอันนี้คือ นะสิ่งที่ควรจะต้องทำเนี่ยนั่นเอง นะถ้าเราสามารถที่จะ ฝึกอุปนิสัยอย่างนี้ได้มันจะทำให้เรารู้จักอ่อนน้อม นะไปเจอครูบาอาจารย์บางวัดนี่เห็นหน้าเรายกมือไหว้ก่อนละแม้ท่านจะอายุมากกว่าพรรษามากกว่า นะอันนี้คือ คือความงามนะ แล้วค่อยมาถามไถ่กัน ว่าอายุพรรษาเท่าไหร่ยังไงถ้าท่าน นะอายุพรรษามากกว่าก็ทำสามีจิกรรมนะกราบเป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่แค่ยกมือไหว้แล้วจบ ยิ่งถ้าไปสายสำนักปฏิบัติแล้วต้องเป็นอย่างนั้นเลยอย่างสายหลวงปู่ชาอย่างเงี้ยนะ นะประเภทยกมือไหว้แล้วก็ทักทายเฮฮาปกตินี่ไม่เป็นที่นิยมเลย นะนั่งกราบเป็นเรื่องเป็นราวนะแม้จะบวชก่อนก็เพียง นะห้านาทีก็ก็ตามนะนะก็ถือว่าท่านบวชก่อน นะให้ความเคารพกันอย่างนั้น นะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำถูกเรื่องถูกราวเนี่ยมันไปสร้างความประทับใจไว้ นะไอ้ความอ่อนน้อมเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะ ถ้ามันอ่อนก็ไปก่อนนี่ เขาอยากจะช่วยนะครูบาอาจารย์ก็อยากจะแนะนำพร่ำสอน นะแต่ถ้าเกิดแข็งกระด้างไปไม่มีใครอยากสอนนะ ยกมือไหว้พระไหว้ไม่เป็นเลยนะเข้าไปในวัดบางคนเหมือนกันจะทักจะทายอะไรก็เคอะเขินในหมดเงี้ย นะ จะพูดจะจาอะไรก็ไม่ อ้ำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเงี้ยนะถ้าอย่างงี้ไม่ว่าไปที่ไหนก็ดู ไม่เป็นที่ประทับใจ นะเพราะฉะนั้นในการกราบการไหว้เนี่ยวัฒนธรรมแบบเนี้ยของไทยเราเนี่ยฝึกให้คุ้นชิน นะ ทีนี้ไปอยู่ต่างประเทศนะอ้าวก็มีวัฒนธรรมยังไงก็เรียนรู้จากเขา นะอ่อนน้อม นะไอ้กริยาการอ่อนน้อมอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นความงาม นะมันไม่ใช่การอ่อนแออ่อนด้อยกว่าเขาไม่ใช่มันเป็นความงาม นะ เวลาเราไปเห็นคนไหนเรียบร้อยเราจะรู้สึกประทับใจละ นะแต่คนไหนแข็งกระด้างเนี่ยจะมีความรู้สึกขัดหูขัดตาขึ้นมาละนี่ นี่เป็นเรื่องธรรมธรรมชาติอย่างนั้น ถ้ามันบ่งบอกถึงภาวะภายในด้วยนะถ้า ปฏิบัติธรรมได้อย่างถูกต้องเนี่ยไปที่ไหนก็อ่อนน้อม มันไม่ยกหูชูหางใช่ไหมพระเจ้าสอนเรื่องนี้กับพระมหาโมคคัลลานะนะ นะไม่ว่าไปสู่ตระกูลไหนก็อย่าไปยกหูชูหางมหาโมคคัลลานะนี่ท่านเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย แต่พูดตามภาษาโลกก็ นะไม่ธรรมดาใช่ไหมมือซ้ายของพระเจ้าบิ๊กพอสมควร แต่ไม่ว่าไปที่ไหนก็ไม่ยกหูชูหาง นะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ นะพระราหุลนะ พระราหุลนี่เป็นโอรสของ เจ้าชายสิทธัตถะด้วยซ้ำไปคือเป็นลูกพุทธเจ้าด้วยซ้ำไปถ้าจะว่าไปแล้ว นะแต่ว่าพระราหุลไม่ว่าจะไปที่ไหนก็อ่อนน้อม นะอ่อนน้อมจน เป็นที่รักของของพระอาคันตุกะทั้งหลายที่ท่านมา ในที่นั้นๆในวัดนั้นวัดพระเชตวันอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้เป็นอุปนิสัยที่น่ารักนะ นะ มันอ่อนน้อมก็อ่อนทั้งภายนอกอ่อนทั้งภายในอย่างเงี้ยนะ ภายในก็อ่อนน้อมด้วยภายนอกก็อ่อนน้อมด้วยไม่ใช่ยกมือไหว้แต่ใจแข็งกระด้างมันแสดงออกมาที่มือนั่นแหละ ถ้าใจมันแข็งมือมันก็แข็งแข็งไปด้วยหัวมันก็แข็งแข็งไปด้วยนะถ้าใจมันอ่อนหัวมันก็ก้มมือมันก็น้อมเป็นอย่างนั้น อ่ะ อ่ะสวดมนต์กัน